สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรกรวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูข้าวโพด กันอีกครั้งนะคะ อันนี้พันเก้าเก้าเจ็ดเก้า อันนี้นะคะ พื้นที่สี่ไร่ค่ะ วันนี้เรามาให้ปุ๋ยในระบบน้ำหยดนะคะ รอบนี้ก็จะรกค่ะ รก เอ่อ หญ้าเยอะมาก แล้วก็สายแตกเยอะมาก ตอนนี้ข้าวโพดได้ แปดสิบ วันแล้วนะคะ อันนี้พื้นที่รอบๆไร่นะคะ อันนี้ไร่ข้างๆค่ะ เป็นการปลูกที่ไม่ได้วางระบบสายน้ำหยด อันนี้นะคะ ส่วนแปลงนู้นที่เห็นไกลๆสูงๆนั่นเป็นระบบสายน้ำหยดนะคะ อีกแปลงของช่องค่ะ มันจะเป็นสูงๆต่ำๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการหยอดซ่อมเมล็ดพันธุ์นะคะ ช่วงที่ฝนตกชุก เมล็ดพันธุ์มันไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ หรือแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ช่องเกษตรกร Handmade ค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะ เราเดินรอบๆไม่ได้ เพราะว่าเรากำลังปล่อยปุ๋ยออกจากถังอยู่นะคะ เราต้องเฝ้าอยู่ใกล้ๆ สำหรับวันนี้ช่องก็ต้องลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ บ๊ายบายค่ะ